เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่านะครับยกมือเพราะว่าร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพไปด้วยกันนะครับไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับบริจาคเพียงหนึ่งร้อยบาทก็ได้สาย รัดข้อมือสีม่วงนะครับทำจากซิลิโคนแท้มาใส่เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านกันอ่าช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามครับอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกนี่อย่างที่ก็บอกอาจารย์มีจดหมายมาจากเชียงรายอ่าอย่างที่เคยบอกใช่บอกหลายครั้งว่าจดหมายฉบับใดได้เลือกมาตอบก็จะมอบเสื้อให้อันนี้เป็นเสื้อสมัยครบรอบหนึ่งปีช่องของเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับอันนี้จดหมายมาจากเชียงรายอาจารย์จากคุณเดี๋ยวนะครับก็ดูหน่อยคุณพิมพ์บุญนะครับน่าจะดูอยู่คุณพิมพ์บุญก็บอกว่า
มาไกลนะ
ดูประจำอาจารย์ดูเราประจำเลยแล้วก็เอาสิ่งหนึ่งอันนี้แรกก่อนนะเอาสิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดเสมอเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันคือกระดาษทิชชู่ที่เป็นม้วนๆนำไปวางบนโต๊ะรับแขกตอน
ไม่เหมาะ
ใช่ตอนนี้หนูเอากระดาษเป็นกล่องสวยๆไว้เช็ดปากไว้บนโต๊ะครับส่วนที่
โอเค
เป็นม้วนเอาไว้ในห้องน้ำอ่า
ถูกต้องแล้ว
อันที่สองก็ติดตามชมนะครับบอกว่ารายการมีสาระคุณเพิ่มเวลาอย่างนี้อาจจะเหนื่อยครับ ลองพูดหนึ่งชั่วโมงต่อกันเหนื่อยจริงๆขนาดก๊อฟเนี่ยเป็นแค่คอยส่งคำถามยังเหนื่อยเลยเหนื่อยชั่วโมงหนึ่งกำลังเหมาะกับอายุแต่ว่าเรามาทุกอาทิตย์แน่นอนแล้วน้องก็บอกว่าเนี่ย เรียนหนังสือม หนึ่งถึงม หกเนี่ยมีอาจารย์เป็นต้นแบบครับเขาบอกว่าติดตามอาจารย์ทั้งการให้วาทะทางทีวีทั้งทางนิตยสารต่างๆแล้วก็วาทะเหล่านั้นเนี่ยไปส่งงานอาจารย์เสมอจนได้เกรดสี่ในวิชาภาษาไทยมาตลอด
ว้าว
เออหนูภาคภูมิใจมากนะคะบอกว่าแล้วก็เล่ามาว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับเป็นครูประชาบาล
สุดยอด ค่ะ
ทำงานตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสามรับเงินเดือนครูเนี่ยสามสิบบาทเองต่อเดือนค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าดูแลหนูมาตลอดคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคชรานะครับด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีครับแล้วก็ชวนอาจารย์บอกว่าอยู่ที่เชียงรายให้เบอร์โทรส่งโทรศัพท์มาเสร็จสับแวะไปเยี่ยมได้ยินดีต้อนรับเออนะครับแล้วก็อวยพรมาขอให้อาจารย์นะครับคุณพระศรีรัตนคุ้มครองอาจารย์แล้วก็ทีมงานทุกคนขอบพระคุณมากเนี่ยเราก็หยิบมาอ่านกันนะครับเดี๋ยวเราส่งเสื้อไปให้นะครับดีใจเนาะมีคนชม
ดีใจ คือถ้ารายการเราเป็นประโยชน์นะคะสิ่งที่เราให้ไปเป็นข้อคิดแล้วเขาไปประพฤติปฏิบัติแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยเราจะดีใจมาก
ครับ เนาะก็ลองเขียนมาเล่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนน้ำฝนชโลมใจพวกเราคนทำงานเนาะเราเราเราทำกันอย่างหนักอ่ะมาตอบ
<laughs> ใช่ถูกต้อง
เอส เอ็ม เอส กันดีกว่าเขาบอกคุณครูที่แฉ นมโรงเรียนบูดโดนเบียดโดนบีบให้ย้ายอาจารย์ทำไมต่อครับทำไมผอ.โรงเรียนไม่ช่วย
เคยได้ยินคำว่าอย่ามือไปซุกหีบอย่าแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนไหม
แหมแต่ถ้าสังคมไทยคิดอย่างเงี้ยก็มาชื่นชมคุณครูมากนะมันต้องมีคนที่
ใช่แต่มันจะมีคนคิดอย่างนี้
ใช่
เขาถึงบอกไงว่าบางครั้งคนที่จะทำดีเนี่ยเดียวดายมาก
อืม
นะคะ จะมีคนเชียร์ให้ทำ
ครับ
แต่จะไม่มีใครทำมาด้วย
แต่ก็อย่างนี้เนื่องจากเราอยู่ที่เนี่ยเราเอาโซเชียลโซเชียลนี่แหละอันนี้ทำดีได้ช่วยกันสนับสนุนครู
ใช่
กดดันผอ.กดดันกระทรวงศึกษาธิการว่านี่คือสิ่งที่ครูทำถูกเลื่อนขั้นเขาสิทำให้เขาอยู่ให้ได้
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้
ครับ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าบางทีคนที่เราหวังพึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
มีเอี่ยว
นี่ไงดังนั้นพูดเลยนะถ้าครูคนนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยผอ.พวกเราคิดได้เลยว่าผอ.มีเอี่ยวได้ถูกไหมดังนั้นต้องช่วยกัน
ใช่ คือถ้าหากว่า เขาละเลยในสิ่งที่เขาควรจะทำ เราก็ใช้วิธีการตั้งข้อกล่าวหาว่าเรามีสิทธิ์จะสงสัยว่าเขามีเอี่ยว เพราะฉะนั้นเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่มีเอี่ยว
เนาะผอเนาะ
เขาก็ควรจะลุกขึ้นมาทำ
ในในแง่ผอในแง่คนที่ทำความดีอาจารย์อย่างเงี้ยพอเราเราเห็นสังคมไทยมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าทำความดีไหมอาจารย์ฉันก็อยู่นิ่งๆ
ก็ใช่คือคนบางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการทำดีที่มีการไปยุ่งกับใครที่ทำไม่ดีเนี่ยมันเป็นการเอามือไปซุกหี มันเป็นการแกว่งเท้าไปหาเสี้ยน สุภาษิตอย่างนี้แหละที่มันทำให้คนหลายคน ไม่อยากจะทำดี
ทำไงดีอาจารย์เราอยากให้ทุกคนทำดี
ก็พยายามทิ้งสุภาษิตเหล่านี้ไป
เนาะแล้วก็ช่วยกันใช้โซเชียลเนี่ยให้มีประโยชน์อ่ะข้อความต่อไปเลยครับเชิญครับ เขาบอกว่าจะทำยังไงดีครับอาจารย์ถ้ารุ่นพี่รับน้องแยกไม่ออก ระหว่างอุบาทกับสนุก
พ่อแม่
ครับ
ของรุ่นพี่
อืม
อบรมลูกซะบ้าง
อ่า
พ่อแม่ของรุ่นน้อง บอกสอนลูกไป
อืม
ว่าอย่าทำตามทุกเรื่อง
อืม
นะคะมีสิทธิปฏิเสธ อธิการบดีคณบดีกรุณากรุณา
อ่าครูบาอาจารย์
ควบคุมดูแลให้ให้แน่ชัด แล้วต้องเอาเรื่องคนที่ไม่เชื่อฟัง
เนาะก็ก็จะแยกออกกันเองแล้วทำ
นะ ใช่
ทำให้มันเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นทุกปีมีรุ่นพี่ที่ทำไม่ดีโดนทำอะไรบางอย่างพักการเรียนให้มันเกิดกฎกติกามารยาท
ไม่พักการเรียนยังน้อยไป นำสู่กระบวนการกฎหมายว่าทำร้ายร่างกาย
อ่าเห็นไหมสมัยรุ่นอาจารย์ยังดูแลพวกเด็กปริญญาตรีมันมีเรื่องราวแบบนี้ไหม
ไม่มี
เนาะรุ่นรุ่นก่อนๆเนาะ
เราไม่ทำอะไรที่อุบาทเราก็บายสีสู่ขวัญ
สู้ขวัญ โลกมันเปลี่ยนจริงๆ
เออ ใช่
อ่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกครับพ่อแม่คนทำพ่อแม่น้องเองครูบาอาจารย์ต้องช่วยกันดูแลเนาะ
แต่พี่บอกได้เลยเด็กบางกลุ่มเนี่ยเอาวินัยของมหาวิทยาลัยมาจัดการไม่ได้แล้วต้องถึงกฎหมายแล้ว
เนาะจริงๆกฎหมายจะช่วยได้ความกลัวในกฎหมายเนี่ยอาจจะทำให้เขาหยุดเนาะ
ใช่ คือบางทีนะเราอาจจะพร้อมที่จะออกจากมหาวิทยาลัยนั้นนะ ด้วยการไปฟ้องตำรวจให้จัดการคนพวกนี้
เนาะลองดูอ่ะอ่ะเชิญข้อความต่อไปเลยครับ เขาบอกว่าสงสารคนที่มาสอบเจ้าหน้าที่อบตทำไมครับที่แม่ฮ่องสอนเพราะคนที่มาจากที่อื่นไม่รับ อ๋อถ้ามามาจากที่ไม่ใช่แม่ฮ่องสอนเนี่ยคนที่อื่นเขาจะไม่รับไม่รับคนนอกพื้นที่อย่างเงี้ยอาจารย์ มันก็เป็นกฎที่เขาสั่งไว้มาอาจารย์หรือว่ายัง
มันพี่ว่าอาจจะไม่ใช่กฎนะ
ไม่แน่ใจในรายละเอียด
ถ้าเป็นกฎก็ต้องมันต้องต้องนั่งตรวจสอบกฎว่ากฎอย่างนี้ออกได้หรือเปล่า
อ๋อมีต่อเนื่อง คนภายในจังหวัดเขารู้กันหมดแล้วค่ะอ๋อมันต้องมีอะไรแยบยลกว่านั้น
ใช่
ไม่กล้าตอบมากค่ะรายละเอียดมันไม่เยอะแต่ว่าลองลองส่งมาใหม่เอายาวๆหน่อยให้รายละเอียดหน่อย
ค่ะ
อยากให้ลูกพูดเก่งๆตอบคำถามได้ไว เป็นไฟพเนียงแบบอาจารย์จะฝึกยังไงนี่นี่นี่ชื่นชมใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ ทำไมงี้เขาอยากให้เรามีความรู้เยอะๆถูกไหมเราอาจารย์ต้องมีความรู้เยอะ
คือพี่อ่านหนังสือเยอะ
นี่ไง
นะคะแล้วก็ พี่บูรณาการความรู้หลากหลายเข้าด้วยกันเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ศาสนาปรัชญาธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกบูรณาการ
อ่า อืม
อย่างสมัยนี้เนี่ยนะครับอันนี้ใครก็ตามที่เข้าข่ายอย่าโกรธนะขอพูดกัน มีที่การดีมหาลัยหนึ่งเขาเป็นห่วงเป็นใย
ครับ
นะคะการศึกษาบ้านเรา
ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงที่เด็กบางคนได้เรียนกับ Virgin พี เอช ดี
อ่า
คำว่า Virgin พี เอช ดี ก็หมายความเพิ่งจบมา
คือ เพิ่งจบมาใหม่ๆ
แล้วมาสอนเนี่ย
อ่า
เขามองดูว่าคนที่เป็น Virgin พี เอช ดี เนี่ยยังไม่ได้บูรณาการความรู้ด้านอื่นเข้ากับสิ่งที่ตัวเองเรียนนะสมมติว่าอย่างเรียนจบด็อกเตอร์ทางด้านสื่อสารเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ ได้ซึมซับเอาเรื่องเศรษฐศาสตร์เข้ามาหรือยังได้ซึมซับรัฐศาสตร์เข้ามาหรือยังได้ซึมซับเรื่องของสังคมศาสตร์เข้ามาหรือยังได้ซึมซับเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาหรือยังที่จะทำให้อธิบายทฤษฎีการสื่อสารด้วยการนำมาเอาเรื่องเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาบูรณาการ เพราะฉะนั้น Virgin พี เอช ดี ถ้าจะไม่ให้เป็นดังอธิการผู้นั้นพูดนะคะกรุณา integrate ครับ
อ่า
กรุณา integrate
integrate มา
กรุณาบูรณาการเอาหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกี่ยวพันกับเรา เข้ามา นั้นทุกวันนี้เนี่ยที่พี่สามารถอย่างนี้ได้เนี่ยพี่ก็เคยมีเด็กมาถามพี่
ครับ
นะคะ ตอนพี่สอนสื่อเขาเขาบอกอาจารย์ถามจริง อาจารย์จบปริญญาตรีอะไรนะครับ คือก็มีความรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวเราก็พูดสังคมศาสตร์เดี๋ยวเราก็พูดมนุษยศาสตร์เดี๋ยวเราพูดศาสนาเปรียบเทียบเดี๋ยวเราพูดปรัชญา
เรื่องนี้ใช่เดี๋ยวพูดเรื่องนี้
จนเขาบอก แกจบอะไรวะ เราบูรณาการหลายอย่างเข้าด้วยกัน
จริงๆก็คือต้องบอกลูกว่าอ่านให้เยอะและบูรณาการให้เป็นเพราะถ้าอ่านเยอะและบูรณาการไม่เป็นก็นำมาใช้ไม่ได้อยู่ดีอาจารย์
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เนาะลองอ่านให้เยอะครับบูรณาการให้เป็นเชิญครับ คนเรียนปริญญาโทเอกด้านภาษาไทยมีจำนวน น้อยลงทำไมอาจารย์
ก็เขาก็ไม่รู้จะไปหากินอะไรนอกจากสอนหนังสือ
เนาะ มันมัน
ใช่ไหม
มันแอปแต่จริงๆมันเป็นวิชา apply นะคุณผู้ชมเรียนได้นะเพราะเขาจบเอกภาษาไทยเลย
นั่นสิแต่คนเขาคิดว่า
มัน apply ไม่ได้
เขากลัวว่าเขาจะต้องไปสอนหนังสือแต่จริงๆพวกพี่เนี่ยไม่ได้จบภาษาไทยจบภาษาอังกฤษแต่ก็มีบางคนไปเป็นบรรณาธิการหนังสือบางคนก็เป็นคนไปทำงานแปล
ใช่
คือไม่ใช่งานสอนอย่างเดียวไง
ก็ว่าเดี๋ยวนี้สังคมสมัยใหม่มันอาจจะแบบเหมือนเขาเจาะเจาะวิชาชัดมากขึ้นด้วยมั้งครับอ่ะวิชากฎหมายวิชา
คืออย่างนี้ พี่อยากจะบอกคนเก่งภาษาเนี่ย
ครับ
อย่าเอาภาษาเป็นปลายทาง
อ่า
แต่จงเอาภาษาเป็นเครื่องมือในการเรียนอะไรสักอย่างที่เป็นปลายทางอันนี้พี่พี่
ได้
พี่เองมาค้นพบทีหลังนะก๊อฟคือตอนสมัยที่พี่เรียนหนังสือเนี่ยโอเคเราภาษาดีเราก็เลยไปเรียนภาษา
เอาภาษา อ่า
นะเราเรียนภาษาอังกฤษเพราะภาษาเราดี
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
มันก็คือเราเรียนในสิ่งที่เราดีอยู่แล้ว แต่พอตอนที่พี่ไปเรียนโฆษณาพี่จึงรู้ว่าการที่เราภาษาดีแล้วมาเรียนโฆษณาเนี่ยเราได้เปรียบคนภาษาไม่ดี นะคะหรือเราภาษาดีแล้วเราเรียนสื่อสารเนี่ยเราได้เปรียบคนที่ภาษาไม่ดีเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำไม่ว่าคุณจะเก่งภาษาอะไรนะอย่าเอาภาษาเป็นปลายทาง
อ่า
เอาภาษาเป็นลู่ทางไปสู่ปลายทางที่ดีกว่า
อ่า เนาะดังนั้นก็นี่แหละก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละเอาภาษาเป็น ช่องทาง
เป็นลู่ทางเป็นช่องทางไม่ใช่ปลายทาง
ใช่ เนาะ เวลาหมดแล้วครับอาจารย์คงต้องฝากฝากสักหนึ่งเรื่อง
โอ้ยเป็นต้องฝากเรื่องสติเลยค่ะเพราะว่าคนทำหลายๆคนเนี่ยทำอย่างไร้สติสติจะช่วยทำให้เราเนี่ย
<laughs> อาจารย์นะ
ได้สกัดกั้นความคิดชั่วๆไม่ให้ออกมาเป็นการกระทำ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีสติเราคิดชั่วเราก็จะทำชั่วซึ่งจะกลายเป็นปัญหาภายหลังนะคะมีสติค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกครับใช้สติในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์ดรเสรีและกปรณัฐลาไปก่อนครับสวัสดีครับ